การฟังเทศนาธรรม เรื่องราวของพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีครูอาจารย์เจ้าหลวงปู่วิจิตรธรรมะเป็นผู้อบรมสั่งสอนไว้ในศาสนาพุทธปรมัตถ์อนัตตา เพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาที่จริงแท้แก่ตกาโยคีผู้ปฏิบัติธรรม ได้ตื่นรู้แล้วเข้าสู่การปฏิบัติหาเห็นตัดถึงมรรคกิจจะสี่องค์แล้วเดินตามอริยมรรคมีองค์แปดสู่การหลุดพ้นทุกข์สงบเย็น ทุกๆท่านทุกๆคน ต่อไป ดำริธรรมหลวงพ่อธีวิจิตตธรรมะเรื่องการงานที่เป็นประเพณีของคนญวน ในเมืองไตและในเมืองไทย ที่ไม่รู้แล้วทำ ตากาถามหลวงพ่อว่ามันเป็นอย่างไรหรือหลวงพ่อเรื่องเจดีย์ทรายนี้ พวกเราอยากรู้ หลวงพ่อตอบว่า กองทรายที่เขาเอามากองกันนั้นเป็นของที่เขาเอามาทิ้งกันแล้วเราไปเก็บเอามาเข้าใจว่าเราทำเลียนแบบเขา ไม่รู้แต่ก็ไปทำเลียนแบบเขา หลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง เมื่อสมัยที่เจ้าโคตมะเป็นพระพุทธเจ้ามามีนางหญิงชื่อว่านางตุงตระเกสี นางคนนี้มีหน้าตางดงามมากๆถึงมาวันหนึ่งได้มีคนร้ายกาจมากๆชื่อว่าสตุกะ ร้ายและดื้อมากๆในเมืองสาวัตถีนั้น เขาได้เป็นโจรชอบปีนหน้าต่างแล้วเอามีดไปแทงคนอื่นเขา เมื่อชาวบ้านจับได้ ก็เอามาสอบสวนว่ามันเคยได้เป็นขโมยมาแล้วที่ไหนมาบ้างเจอที่ไหนชาวบ้านก็จะเอามันตาย แล้วจะเอาผ้าแดงมามัดคอมันแล้วก็เอาไปเดินแห่ประจาน ตีฆ้องตีมอง เอาไปประจานทั่วเมืองว่าจะเอาไอ้โจรคนนี้ตาย เดินผ่านมาที่หน้าบ้านของเศรษฐี ซึ่งนางตุงตระเกสีเป็นลูกสาวของเศรษฐี พอนางเห็นเข้าก็อยากได้ไอ้โจรนั้นมาเป็นผัว มันตกหลุมรักไอ้โจรคนนั้น นางก็เลยวิ่งลงมาหาแม่ของนาง และปล่อยตัวล้มลงดังปลัก แม่ของนางหญิงถามว่าลูกหญิงเจ้าเป็นอะไรหรือ ผู้เป็นแม่มีลูกหญิงคนเดียวเท่านั้น ลูกนางตอบว่า วันนี้ถ้าลูกไม่ได้ไอ้สตุกะคนนี้เอามาเป็นผัว ลูกจะขอฆ่าตัวตายและจะตายวันนี้เลย ผู้เป็นแม่เลยต้องเอาเงินไปซื้อตัวไอ้โจรมาจากคนที่จะเอามันไปประหาร เขาก็เลยเอาไอ้โจรนั้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปล่อยตัวโจรไป แล้วไปบอกคนอื่นว่าได้ฆ่าได้ประหารโจรตายแล้ว ส่วนไอ้โจรคนนั้นก็ได้มาแต่งงานกับนางตุงตระเกสี พอแต่งงานได้7 วันแล้ว ไอ้โจรนั้น ความเป็นสันดานของโจรมันมีอยู่ไว้ความไตว่า ชาติชาติเกิดมาสันดานนั้นนำพามาด้วย การเปลี่ยนแปลง การแก้ไขไม่ได้ รักษาไม่ได้ เพราะว่าชาติชาติที่ไม่ใช่ของตัวเองนั้นจะไม่มั่นคง เพราะชาติชาติเกิดมาได้นำพามาด้วย แก้ไขไม่ได้แล้ว สันดานโจรของมัน เมื่อมันมาเห็นเมียของมัน นุ่งเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับเงินทอง มันก็อยากได้ เลยได้ออกอุบายชวนเมียของมันว่า นี่น้องเราไปกราบไหว้ผี บูชาผีที่บนภูเขาโน้นกันเถอะ บูชาผีที่เนินเขาที่ทำให้เราได้มาพบกัน และได้อยู่ด้วยกัน เราได้มาเจอกันก็เพราะว่าผีที่อยู่เนินเขานั้น ไปกันสองคนนะ อย่าชวนคนอื่นไป พวกเขาก็ได้ชวนกันขึ้นไป เมื่อไปถึงบนเนินเขาก้อนหินก้อนใหญ่นั้น คนที่เป็นผัวก็ได้เอามีดออกมาแล้วบอกเมียมันว่า วันนี้เป็นวันตายของเจ้าแล้วนะ เอาข้าวของเงินทองสร้อยทองส่งมาให้ข้า เอาออกมาให้หมด เราจะฆ่าเจ้าตายในวันนี้ ส่วนเมียก็ได้ถอดให้ แล้วก็คิดไปด้วยว่าจะทำอย่างไรดี นางเลยบอกว่า ให้เราได้บูชากราบขอขมาท่านสักครั้งหนึ่งเถิด เราจะวนเดินรอบท่าน7 รอบ แล้วค่อยเอาเราตายได้ไหม ข้าวของก็ถอดออกให้ผัวหมดแล้ว ไอ้โจรนั้นก็กำลังเก็บของของนางอยู่ นางนั้น เห็นผัวมันเผลอก็ถีบผัวนั้นตกหน้าผา ร่างแหลกเหลวตายอยู่ตรงนั้น แล้วนางก็เดินลงมาจากภูเขาคนเดียว ผีเนินเขานั้นได้ยกย่องชื่นชมนาง ส่วนนางนั้นพิจารณาว่า ถ้าหากว่าเรากลับไปถึงบ้าน ชาวบ้านเขาก็จะว่าเรานั้นเอาผัวตาย เราก็จะติดคุก เราไม่กลับแล้ว เราจะไปนุ่งขาวห่มขาว บาลีว่าปรปึกเป็นนายขาว เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าห่มขาว นางนั้นเป็นคนฉลาดหลักแหลม ปัญญาใหญ่มาก มีตะแปลูกน้องเป็นพันกว่าคน ลูกน้องเป็นฝูงเดินเข้าออกเข้าออกในเมือง นางนี้ได้มีอยู่ในหนังสือพระอรหันต์หญิง แม่ฮ่องสอนก็ได้อ่าน ขุนยวมก็ได้อ่าน พระอรหันต์นางหญิงนั้นชื่อว่าวัทิราเถรี พอจะเดินทางเข้าเมืองตะแปลูกน้องเป็นพันๆคนนั้น ก็ได้เอาทรายมาเทกอง แล้วก็เอายอดใบไม้มาปัก เอาคนมากราบไหว้ เวลามีคนเดินผ่านมาก็ถามว่า ทำอะไรกันหรือ ทำเจดีย์เจ้านางตุงตะละเกสี ใครเดินผ่านมาผ่านไปก็จะได้กราบไหว้ ไม่ไหว้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่ไหว้นางจะมาถาม จะต้องได้ตอบคำถามของนาง ใครๆก็กลัว เพราะนางมีปัญญาใหญ่ มีชื่อเสียงดัง คนเขาก็พากันมากราบไหว้ เพราะกลัวนางจะถาม ถ้าถามกลัวจะตอบไม่ได้ ทำแบบนี้กันเรื่อยๆ พอมาถึงที่เมืองราชคฤห์ พอมาถึงแล้วเข้าไปในเมือง ทำเจดีย์ไว้ที่ประตูเมือง หลวงพ่อขออธิบายให้ฟังว่า ตรงนี้เป็นประตูเมืองราชคฤห์ ตรงนี้เป็นคุกของอชาตศัตรู ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลของหมอชีวกะ ตาแปลูกน้องของเขาได้เอาทรายมากองไว้ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องได้กราบไหว้ ไม่กราบไม่ไหว้ไม่ได้ ส่วนเจ้าสารีบุตรได้ออกมาบิณฑบาต ขากลับมาก็ยังพูดว่า เมื่อตอนเราเข้าไปบิณฑบาตในเมือง เมื่อกี้ยังไม่มีกองทรายกองนี้เลย พอเรากลับจากบิณฑบาตออกมาจากประตูเมือง ก็ได้มีกองทรายอะไร เขาเอามาทำอะไรกันหรือกองทรายนี้ เป็นเจดีย์ของนางตุงตระเกสีค่ะเจ้าเฮา แล้วต้องทำอย่างไรหรือ ถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องได้กราบไหว้ค่ะ เราก็จะได้กราบไหว้ค่ะ เจ้าเฮาก็จะได้กราบไหว้ค่ะ ถ้าไม่ไหว้ล่ะ ต้องทำอย่างไรหรือ จะต้องได้ตอบคำถามของนาง นางจะถามคำถามแล้วจะต้องได้ตอบนางค่ะ ส่วนเจ้าสารีบุตรก็ได้เอาเท้าเขี่ยกองทรายทิ้ง คนไตและคนยวนเขาไม่รู้ พวกเขาก็เลยไปเก็บเอามาเป็นประเพณีก่อกองทราย ตอนที่เจ้าสารีบุตรเขี่ยนั้นเขาไม่เห็น เขาไปเห็นตอนที่มีคนมากราบไหว้เท่านั้น ส่วนเจ้าสารีบุตรได้เอาเท้าเขี่ยทิ้ง พวกเขาก็ไม่รู้ พอเป็นเช่นนั้นก็มีคนไปรายงานแม่นางตุงตระเกสี เจ้านางเฮาข้า เจ้าสารีบุตร ลูกชายเจ้าโคตมะ เอาเท้าเขี่ยกองทรายทิ้งไปหมดแล้วค่ะ นางก็บอกว่าไปเรียกมันมา จะได้มาเจอกันที่สวนมะม่วงของหมอชีวกะ จะได้มาตอบคำถามของข้า ส่วนเจ้าสารีบุตรนั้นก็เห็นถึง เพราะมีญาณก็จะไป ถ้าเป็นพระสงฆ์สมัยนี้เขาจะไม่ไป เพราะเขาไม่ได้นิมนต์ แต่พระสารีบุตรจะไปหานาง เราจะไปตอบคำถามของนาง ถึงจะไม่ได้นิมนต์ก็ไม่เป็นไร ที่ไม่ได้นิมนต์นั้น ถ้าเป็นพระสงฆ์สมัยนี้ ถ้าไม่มีพานดอกไม้มาขอ เขาก็จะไม่ไป แต่พระสารีบุตรไม่ได้ว่าแบบนั้น แต่กลับบอกว่าเมื่อเราจะไปอบรมสั่งสอนสภาวธรรมให้เขาฉลาดหลักแหลม ให้เข้าใจก็จะขัดใจไป พอไปถึงแล้ววันนี้ลูกชายของเจ้าพุทธะคือเจ้าสารีบุตร และเจ้านางตุงตระเกสีจะมีการแข่งขันในเรื่องของการตอบคำถามกัน มีคนมาเต็มสวนมะม่วงของหมอชีวกะ เมื่อนางถามเจ้าสารีบุตร เจ้าสารีบุตรตอบได้ทั้งหมด นางถามแต่เรื่องของโลกี ถามตอบถามตอบเป็นพันๆข้อ เมื่อถามหมดแล้วไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ก็เลยบอกว่า ตัวข้าไม่มีคำถามแล้วค่ะ เจ้าพี่เฮา อันเจ้าพี่จะถามอะไรน้องก็ถามมาได้ค่ะ เจ้าสารีบุตรถามความถามไป3ข้อเท่านั้น 1. ญาตปริญญาญาณเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร 2. ทัศนปริญญาญาณเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร 3. ปหานปริญญาญาณเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร นางก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ตอบก็ตอบไม่ได้ ทำอย่างไรก็ตอบไม่ได้ เลยยอมแพ้แล้วพูดว่า ข้าตอบไม่ได้ข้าเจ้าพี่เฮา บอกให้ข้าด้วยเถิด ญาตปริญญาญาณ เข้าใจว่ารูปวิญญาณเวทนาของเรานี้ตัดสินมั่นคงหนักแน่นว่าไม่ใช่ของเราเป็นอนัตตา ทัศนปริญญาญาณเห็นถึงสภาวะที่ว่าเจ็บเจ็บนั้นไม่ใช่เรา ปหานปริญญาญาณมรรคญาณเกิดขึ้นมาเอาตัดทิ้งเจ็บเจ็บนั้นหายสุขนิพพานที่สงบเย็นเกิด แล้วนางก็ได้บรรลุเป็นโสดาบัน หลวงพ่อบอกว่าเมื่อเจ้าสารีบุตรเอาเท้าเขี่ยเจดีย์ทรายทิ้งนั้น พวกเขาไม่เห็นสักคน พวกเขาเห็นตอนที่มีคนมากราบไหว้เท่านั้น ซึ่งเป็นของคนยวนและคนไตที่เอามาทำประเพณีกัน ไม่รู้แล้วทำนั้น แล้วไปเรียนแบบเขานั้นเรียกว่าคนโง่